พาหิยะ เพราะเหตุนั้นแล เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นแล้ว สักว่าเห็น เมื่อฟังแล้ว เป็นสักว่าฟัง เมื่อรู้สึกแล้ว สักว่ารู้สึก เมื่อรู้แจ้งแล้ว สักว่ารู้แจ้ง พาหิยะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล พาหิยะ ในการใด เมื่อเธอเห็น จักเป็นเพียงสักว่าเห็น เมื่อฟัง จักเป็นเพียงสักว่าฟัง เมื่อรู้สึก จักเป็นเพียงสักว่ารู้สึก เมื่อรู้แจ้ง จักเป็นเพียงสักว่ารู้แจ้ง ในการนั้น เธอย่อมไม่มี ในการใด เธอไม่มี เธอก็ไม่ปรากฏในโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกอื่น ไม่ปรากฏในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง นั่นแหละ คือที่สุดแห่งทุกข์